BearryChannel ช่องนี้หมีอยากเล่า สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น Mini Series แนววายที่จะแบ่งเรื่องราวออกเป็นตอนสั้นๆสำหรับคนที่อยากดูคลิปใหม่เร็วๆ แบบไม่ต้องรอนานนะคะ ซึ่งเมื่อถึง EP สุดท้ายของเรื่อง แบร์รี่ก็จะรวมเนื้อหาทั้งหมดตั้งแต่ต้นมาใส่ใน EP สุดท้าย ให้เป็นคลิปยาวเต็มๆคลิปเดียวสำหรับคนที่อยากดูแบบรวดเดียวจบ และสามารถอดใจรอได้นะคะ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับความฟินกันได้เลยค่ะ ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ วันต่อมาที่มหาลัย ไงไอ้ซัน ไงไอ้วิน เดี๋ยวข้าไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ เอ็งเข้าห้องไปก่อนได้เลยไม่ต้องรอ โอเค ทำไมเอ็งไม่มานั่งข้างข้าวะ เอ๋ยถึงกับแชทมาถามเลยเหรอวะ โทษทีว่ะ วันนี้ข้าท้องไส้ไม่ค่อยดี เลยอยากนั่งใกล้ๆประตูหน่อย เผื่อต้องออกไปเข้าห้องน้ำอีกน่ะ ไหวไหมวะ ไปห้องพยาบาลก่อนไหม ไหวๆสบายมาก <laughs> แง่ละ ก็ข้าไม่ได้ท้องเสียจริงๆนี่หว่า จะให้โดดเรียนไปห้องพยาบาลได้ไงเล่า แม่ครับ ถ้าเกิดวินไปชอบผู้ชายด้วยกัน แม่จะเสียใจไหมครับ ถ้าวินมีความสุข แม่ก็ไม่เสียใจหรอกจ้า แม่พูดจริงๆใช่ไหมครับ จริงสิจ๊ะ ฮันแน่ หรือจริงๆแล้วน้องวินของแม่แอบไปมีแฟนเป็นหนุ่มหล่อที่ไหนแล้วนะ ไหนๆมีรูปหรือเปล่า แม่อยากเห็นหน้าว่าที่ลูกเขยจังเลย โห แม่อะผมแค่ถามเฉยๆ แฟนเฟิร์นมีที่ไหนล่ะครับ ทำอย่างกับว่าผมจะเก็บความลับได้เก่งนักนี่ แม่เซนส์ดีจะตาย <laughs> ก็แม่เป็นแม่ของลูกนี่นะ จะมีแฟนแม่ก็ไม่ว่าหรอก แต่มีแล้วก็ต้องมีความสุขมากกว่าความทุกข์นะลูก เพราะถ้าวินเสียใจแม่ก็จะเสียใจด้วยรู้ไหม อ้อและต้องตั้งใจเรียนเหมือนเดิมด้วยนะลูก หลงแฟนจนไม่เป็นอันเรียนแบบนั้นก็ไม่เอานะ โถแม่อะวินก็ตั้งใจเรียนตลอดนั่นแหละครับ ถึงตอนนี้ผมจะไม่ได้มีความสุข แต่อย่างน้อยผมก็ยังตั้งใจเรียนอยู่นะครับแม่ หลังเลิกเรียน เดี๋ยวข้าไปคืนหนังสือที่ห้องสมุดก่อนนะ เอ็งกลับก่อนได้เลย ข้ามีนัดปรึกษางานกับรุ่นพี่ต่อด้วย โอเค หลังจากนั้นอีก3 วัน วันนี้ข้าก็มีธุระต้องไปทำอีกแล้วว่ะ ข้าไปก่อนนะไอ้ซัน เอาเฮ้ยเดี๋ยวสิ ทำไมช่วงนี้มันมีธุระทุกวันเลยวะ ค่ำวันนั้นที่หอพัก ดึกแล้วยังไม่กลับห้องจะดีหรือครับน้องวิน ยังไม่อยากกลับอะครับ วันนี้พี่รหัสของไอ้ซันชวนมันกับเพื่อนคนอื่นในกลุ่มไปดูบอลด้วยกันที่ห้องของพี่เขาอีกแล้วน่ะ ห้องพี่เขาอยู่ชั้นเดียวกับห้องผมด้วย ผมกลัวมันแวะไปหาผมที่ห้องนะครับ นี่กะจะหลบหน้าไอ้ซันมันอีกนานแค่ไหนครับเนี่ย <sighs> คงจะอีกสักพักใหญ่ๆแหละครับ ผมคิดว่าถ้าไม่ต้องเจอหน้ามันบ่อยๆ ก็อาจจะทำให้ผมค่อยๆเลิกชอบมันได้นะ แล้วมันก็จะเป็นผลดีสำหรับไอ้ซันมันด้วย ที่ผมจะกลับไปคิดกับมันแค่เพื่อนคนนึงน่ะ ผมไม่อยากทำให้มันลำบากใจไปมากกว่านี้แล้ว ขอเจ็บคนเดียวเงียบๆดีกว่านะครับ ดูท่าทางมันจะไม่ใช่แค่ชอบแล้วละมั้งครับ สำหรับวินตอนนี้มันอาจจะเป็นความรักแล้วก็ได้นะ เอ๊ะ รักเหรอครับ ผมว่ามันยังไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งครับพี่ <laughs> คนเราน่ะนะ ไม่ยอมเลือกทางที่จะทำให้ตัวเองต้องเจ็บ เพื่อสิ่งที่ตัวเองไม่ได้รักหรอกครับน้องวิน ผม ถ้าอยากจะร้องก็ร้องออกมาเถอะครับ พี่จะอยู่เป็นเพื่อนเองนะ ร้องไห้จนเพลียหลับไปแล้วสินะ เฮ้อ เอกซันนะเอกซัน จะซื่อบื้อก็ให้มันมีขอบเขตหน่อยเถอะวะ สงสัยต้องกระตุ้นให้แรงขึ้นมาอีกหน่อยแล้วละมั้ง เฮ้ย เลิกเรียนแล้วพวกเราไปดูหนังกันปะ ข้ามีบัตรสมาชิกวันนี้มันลดตั้ง 50% น่ะ พวกเองไปกันเลย วันนี้ข้ามีธุระน่ะ กลับก่อนนะเว้ย เฮ้ย นั่นมันพี่มีนที่อยู่ปี 3ไม่ใช่เหรอ รู้สึกช่วงนี้ไอ้วินมันจะไปขลุกอยู่กับพี่เขาบ่อยผิดปกติปะวะไอ้ซัน ก็เขาเป็นพี่น้องรหัสกัน ก็คงปกติละมั้ง ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ข้าว่ามันก็ยังบ่อยเกินไปอยู่ดีนะเว้ย อย่างเมื่อวานก็ไม่มาดูบอลกับพวกเราด้วย หรือว่าเอ็งทะเลาะอะไรกับไอ้วินอีกแล้ววะ ก็เปล่านี่ เรื่องเมื่อตอนนั้นไม่น่าจะถือว่าเป็นการทะเลาะกันหรอกมั้ง หรือว่าไอ้วินกับพี่มีนเขาจะแอบกิ๊กกักกันวะ หมายความว่าไงวะ เอ้า นี่เอ็งไม่รู้เหรอ ว่าพี่มีนเขาชอบผู้ชายด้วยกันน่ะ เอ็งโตติดกับไอ้วินจะตาย ก็น่าจะเจอพี่เขาบ่อยไม่ใช่เหรอ ข้าก็นึกว่าเอ็งรู้แล้วนะเนี่ย ก็ข้าไม่ค่อยสนใจเรื่องส่วนตัวของคนอื่นนี่หว่า อ้าวไอ้นี่ จะหาว่าข้าชอบเผือกเรื่องของคนอื่นหรือไงวะ ก็เปล่านะเว้ย เรื่องนี้พี่มีนเขาก็ไม่ได้ปิดบังอะไร ใครถามก็ตอบ มีผู้หญิงมาชอบพี่เขาก็บอกตรงๆ คนเขาเลยรู้กันเกือบทั้งคณะแล้ว เผลอๆรวมเด็กคณะอื่นด้วยมั้ง เพราะเห็นมีผู้ชายคณะอื่นมาตามจีบพี่เขาอยู่บ่อยๆนี่นา ข้าถึงแปลกใจไงว่าทำไมเองไม่รู้ เออ โทษทีแล้วกันที่ไม่รู้น่ะ แต่ถึงพี่เขาจะชอบผู้ชาย ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบผู้ชายทุกคนที่อยู่ใกล้ปะวะ อย่างเองถึงจะชอบผู้หญิง แต่เองก็คงไม่ได้ชอบและอยากได้ผู้หญิงทุกคนที่เองรู้จักมาเป็นแฟนหรอกใช่ไหมล่ะ กับไอ้วินก็คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง เออ ข้าคงคิดมากไปเองละมั้ง คืนนี้มีคนน่ารักมานอนเฝ้าทำงานด้วย กำลังใจมาเต็มเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แบร์รี่ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากสนับสนุนกันโดยตรง ก็สามารถกดสมัครสมาชิก หรือ donate ให้แบร์รี่ที่ปุ่มขอบคุณ หรือ Super Thanks ตรงใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ